สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านสู่ Channel ติวเข้มมือใหม่ หัดทำ YouTube นะคะสำหรับวันนี้วันมีไอเดียในเรื่องของการทำช่อง YouTube ของสาวสายฝอ หรือผู้หญิงไทยที่มาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนนะคะทำคลิปแบบไหน ในกรณีที่เราไม่ดังและปังพอนะคะ วันนี้วันจะพูดถึงคอนเทนต์ของสาวไทยในต่างแดน และวิธีการทำปกคลิป การเขียนคอนเทนต์ การเขียนแท็กและคีย์เวิร์ดหลังบ้าน วันจะบอกทุกเงื่อนไขทุกสิ่งทุกการตั้งค่าช่องและการตั้งค่าคลิป ให้พี่ๆน้องๆสาวสายฝอหรือเพศทางเลือกที่เดินทางสายสาวไทยมาใช้ชีวิตในต่างแดนลองทำแบบนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่จะทำให้ช่องของเราประสบความสำเร็จในการทำช่อง YouTube ได้ค่ะ แนวทางที่ 1 การเล่าเรื่องราวเหมือนนิยายชีวิตสำหรับคนไทยในต่างแดนนะคะ ใช้คอนเทนต์การเล่าประสบการณ์ชีวิต ถ่ายทอดเรื่องราวที่พบเจอในแนวเหมือนนิยายชีวิต แนวทางการเล่าเรื่องแบบนิยายชีวิตในปัจจุบันทางช่อง YouTube ได้รับความนิยมมากนะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของผู้ชมที่จะเลือกชมชีวิตจริง การถ่ายทอดชีวิตจริง โดยเฉพาะคนไทยที่มาใช้ชีวิตเป็นมาดามในต่างแดน โดยเริ่มต้นจากการเรียบเรียงเรื่องราวที่จะเล่าเป็นลำดับขั้นตอน ช่อง YouTube สายเล่าเรื่องราวชีวิตที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันนะคะ นั่นคือการถ่ายทอดเรื่องราวที่เป็นตอนๆและเล่าได้อย่างต่อเนื่อง เรื่องราวของท่านไหนที่น่าติดตามรับชมแล้วก็ไม่พลาดที่จะฟังตอนต่อไป เรื่องแบบนั้นจะได้รับความนิยมมากค่ะ การถ่ายทอดเรื่องราวแบบนี้จะคล้ายๆกับการทำช่องนิยายเสียง เรื่องเล่าที่ผู้ชมชอบและติดตามชม โดยต้องคำนึงถึงคอนเทนต์ที่จะเล่า อย่าลืมนะคะว่าเรื่องเล่าส่วนใหญ่ที่ประสบความสำเร็จก็คือเล่าเรื่องจริงค่ะ เมื่อเราเปิดเผยเรื่องจริงออกในที่สาธารณะ สิ่งที่เราต้องเตรียมใจแล้วก็เตรียมรับนั่นก็คือคอมเมนต์ การแสดงความคิดเห็นทั้งในเชิงบวกและในเชิงลบ ให้พึงระลึกถึงความสำคัญที่ว่าเรื่องไหนที่เล่าได้และเรื่องไหนที่เล่าไม่ได้ เมื่อเราถ่ายทอดชีวิตความเป็นจริงออกไปตามเรื่องเล่าในคลิป YouTube แล้ว สิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือผลกระทบและการตอบรับ โดยยึดหลักแนวทางว่า เรื่องไหนที่เราสามารถเล่าต่อเนื่องได้ยาวที่สุด ทำเป็นสคริปต์หรือเรื่องราวคาดว่าจะทำในอนาคต เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการบอกเล่าและทำคลิปให้ได้มากที่สุดนะคะ โดยเริ่มจากการเล่า เป็นเรื่องราวที่สามารถออกอากาศได้ทุกวัน เริ่มจากระยะเวลาในการทำคลิป 7-8 นาที เพื่อดูกระแสของการตอบรับเรื่องเล่าที่เราจะทำก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เพิ่มระยะเวลาของคลิปอย่างต่อเนื่อง และเลือกแนวทางที่จะทำเรื่องเล่า เช่น เรื่องเล่าที่เป็นแรงบันดาลใจ ให้ผู้ชมได้ดูแล้วมีกำลังใจ มีแนวทางที่จะใช้ชีวิตต่อไปในข้างหน้า มีความฝัน มีการแก้ไขปัญหา มีกำลังใจ ที่จะฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคชีวิต เพื่อที่จะเดินทางไปข้างหน้า เรื่องเล่าเป็นในแนวของแรงบันดาลใจ คือสร้างกำลังใจให้กับผู้อื่น โดยใช้เรื่องจริงในชีวิตจริง และประสบการณ์ที่ผ่านมา เจอเรื่องราวอะไรบ้าง ก้าวผ่านได้อย่างไรบ้าง ถือเป็นเรื่องเล่าในการสร้างแรงบันดาลใจ เรื่องเล่า อกหัก รักคุด กับผู้หญิงไทยในต่างแดนที่เจอปัญหารักคุด อกหักรักคุด ไม่สมหวังในความรัก เรื่องแบบนี้จะได้รับความนิยมมากนะคะ เพราะมันคือการถ่ายทอดเรื่องราวเรื่องจริง ที่จะทำให้ผู้ชมติดตามตอนต่อไปว่า ผู้หญิงไทยที่ใช้ชีวิตแบบอกหักรักคุด ไม่สมหวังในครอบครัว จะมีแนวทางการใช้ชีวิตต่อไปอย่างไร มันเป็นเรื่องที่ต้องติดตาม ลุ้นระทึก และเรื่องเล่าครอบครัว รักสมหวัง ครอบครัวอบอุ่น มีความสุข ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งและแนวทางหนึ่งที่ผู้ชมให้ความสนใจนะคะ โดยเฉพาะใครที่อยู่ในกลุ่มคอนเทนต์ครอบครัวอบอุ่น สุข สมหวัง ก็จะถือเป็นเรื่องหนึ่งที่สร้างแรงบันดาลใจ ทำให้ผู้ชมดูแล้วยิ้ม มีความสุข และจะติดตามตอนต่อๆไป เรื่องราวแบบนี้หลายช่อง YouTube ก็ทำแล้วมีผู้ชมติดตามและให้ความสนใจ มี FC มีกลุ่มคนที่ดูอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เป็นจำนวนมากด้วยนะคะ เลือกคอนเทนต์ที่คิดว่าเราจะเล่าได้อย่างต่อเนื่องและไม่มีผลกระทบกับครอบครัว แม้แต่ชีวิตดั่งเทพนิยาย ผู้หญิงไทยหลายคนอาจจะมาใช้ชีวิตในต่างแดน แบบใช้ชีวิตแบบเจ้าหญิงในเทพนิยายเลยก็มีนะคะ เรื่องแบบนี้ ผู้ชมก็อยากฟังและก็เป็นแรงบันดาลใจเป็นเป้าหมายในชีวิตกับกลุ่มหลายๆกลุ่ม การทำเรื่องเล่าในต่างแดน ถ่ายทอดเรื่องราวประสบการณ์ที่พบเจอกลุ่มผู้ชมก็จะเป็นกลุ่มผู้ชมที่เขาเลือกที่จะฟังเรื่องแบบใดแบบหนึ่ง ถ้าเรื่องของเราไปโดนล็อกกับผู้ชมที่ต้องการชมและติดตาม เราก็จะได้ยอดผู้ชมจำนวนมากด้วยนะคะ เรื่องราวรันทดสู้ชีวิต และหลายคนที่มาใช้ชีวิตในต่างแดน ที่คิดว่าตัวเองใช้ชีวิตแบบสู้ชีวิต รันทด ถ่ายทอดเรื่องราวแบบนี้มันเป็นแนวทางการเล่าเรื่องราวชีวิตจริง ต่อสู้ฟันฝ่าไม่ว่าปัญหาและอุปสรรคคืออะไร ก็จะต่อสู้ด้วยความเข้มแข็ง ต่อไปในอนาคต ชีวิตเรื่องราวแบบนี้ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ เพราะผู้ชมผู้ฟังที่มารับชมในช่อง YouTube ก็จะคอยให้กำลังใจดูชีวิตความต่อเนื่องของชีวิตของครอบครัวแบบนี้ และเรื่องเล่าชีวิตจริงแบบเรียลิตี้ในแต่ละวันโดยที่ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นล่วงหน้า เป็นเรื่องราวการเล่าชีวิตแบบวันต่อวันจบในแต่ละวันไป ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ผู้ชมให้ความสนใจอยู่ในปัจจุบันนะคะ นี่คือแนวทางการเล่าเรื่องของชีวิตจริงในต่างแดน ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสในการทำช่อง YouTube เมื่อเปรียบเทียบกับชีวิตในประเทศไทยหลายๆชีวิต คนที่มาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดน ถือว่าได้เปรียบและมีโอกาสมากกว่าค่ะ สิ่งที่จำเป็นที่จะช่วยดันเรื่องราวเรื่องเล่าหรือคอนเทนต์ให้ประสบความสำเร็จในอนาคตที่สุดคือแท็กที่ใช้สร้างคอนเทนต์เมื่อเราเลือกเรื่องราวหรือแนวทางที่จะทำเป็นเรื่องเล่าการใช้ชีวิตในต่างแดนได้แล้ว ให้จัดทำแท็กที่ครอบคลุมหรือเรียกว่าแท็กครอบจักรวาลให้ไว้ให้ได้มากที่สุด ดูตัวอย่างจากการเขียนแท็กในแนวทางการใช้ชีวิตที่ให้ดังต่อไปนี้นะคะ แคปหน้าจอไว้ แคปได้เลยค่ะ คอนเทนต์ที่ครอบคลุมการเล่าชีวิตในต่างแดน มีดังนี้นะคะ สาวไทยในต่างแดน หาอยู่หากิน ท่องเที่ยวต่างแดน ท่องเที่ยวยุโรป ท่องเที่ยวอเมริกา ท่องเที่ยวเอเชีย ท่องเที่ยวทั่วโลก ประสบการณ์ต่างแดน อาหารไทยในต่างแดน รีวิวร้านอาหารไทย รีวิวท่องเที่ยว ไลฟ์สไตล์ คนไทยในต่างแดน คนไทยขายแรงงาน ทำงานต่างแดน ทำงานต่างประเทศ ความเป็นอยู่ในต่างแดน ชีวิตเมียฝรั่ง มาดามเมียฝรั่ง ชีวิตในต่างแดน ทำงานต่างประเทศ เส้นทางการเดินทาง สถานที่ท่องเที่ยว ร้านอาหารไทยในต่างแดน อาหารอร่อย ร้านอาหาร ร้านอาหารไทย เดินทางในต่างแดน โรงแรม ที่พัก การเดินทางเข้าประเทศ วีซ่าท่องเที่ยว วีซ่าอยู่อาศัย สถานที่ท่องเที่ยว ของฝาก ของที่ระลึก สถานทูตไทย วิวท่องเที่ยว แลนด์มาร์ค สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม นี่เป็นแท็กบางส่วนเท่านั้นที่เห็นอยู่หน้าจอตอนนี้มี 41 แท็ก แท็กหรือแฮชแท็กสามารถใส่ในคำอธิบายใต้คลิปได้สูงสุดถึง 60 แท็ก ที่เหลือให้ใช้แท็กเกี่ยวกับตัวเองที่สุดคือ เราอยู่ที่ประเทศอะไร เมืองอะไร เป็นคนจังหวัดอะไร เราทำอะไรนอกเหนือจากแท็กที่เห็นหน้าจอบ้าง เอามาใส่ให้ครอบคลุมที่สุดนะคะ หน้าที่ต่อไปของเราก็คือนำแท็กที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ ไปเขียนเป็นเรื่องราวของตัวเองเกี่ยวข้องให้ได้มากที่สุด และทำคลิปเรื่องราวที่เห็นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ รองรับแท็กให้มากที่สุด แท็กที่เราใช้ถ้าหากว่าไม่มีการจัดทำคลิปรองรับ นั่นก็ไม่มีประโยชน์นะคะ แท็กจะกลายเป็นคำค้นหาได้ในอนาคตเมื่อมีคลิปมากพอค่ะ
สำหรับวันนี้ไอเดียดีๆที่ให้กับสาวไทยในต่างแดนน่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับใครที่เปิดใจแล้วคิดว่าทุกเรื่องที่วันสอนเป็นไอเดียในการทำช่อง YouTube ตามกฎเพื่อเปิดสร้างรายได้ในอนาคตที่ดี ฟังแล้วเข้าใจ วันแนะนำให้เข้าเรียนตามบทเรียนออนไลน์ใน playlist ที่มี 29 บทค่ะ มีเวลาก็ไปเรียนไว้ก่อนนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้คอนเทนต์สาวไทยในต่างแดนก็ลองเอากรณีศึกษาตรงนี้ไปประยุกต์ใช้ดูนะคะ ตอนนี้วันทำคอนเทนต์เอาไว้ 2 เรื่องแล้วก็คือเรื่องกินโชว์กับเรื่องที่ 2 คือสาวไทยในต่างแดนตอนนี้นะคะ สอนและพาทำทุกอย่างลองเปิดใจแล้วลองทำตามค่ะสำหรับใครที่เรียนตามบทเรียนสอนออนไลน์ เวลาที่วันทำคลิปเล็กๆสั้นๆให้ชมที่คลิปปัจจุบันที่ลงให้เราจะเข้าใจและตามวันทันนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่วันแนะนำเลยค่ะดู playlist สอนออนไลน์ พยายามดูเจาะเรื่องที่เราอยากรู้ก่อนก็ได้ค่ะ 29 บทสำคัญทุกบทนะคะ หวังว่าเทคนิควันนี้จะเป็นไอเดียให้กับทุกคนทุกช่องนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า